ฟังเสียงจิต
พินิจเสียงธรรม
การยิ้มเป็นการเพิ่มเสน่ห์ให้กับตนเองโดยไม่ต้องลงทุน บางคนต่อมยิ้มชำรุดไปแล้ว ตื่นขึ้นมาไม่มีรอยยิ้ม การยิ้มให้กันไม่ยากนะ ใครที่มีปัญหายิ้มไม่ออกง่ายนิดเดียวเอาขอนิ้วสองนิ้วนิ้วชี้ยกขึ้นมาสิสองข้างเลยเอาแตะไปเข้าไปที่มุมปาก ดุนขึ้นไปนิดนึง โอเคแค่นั้นแหละ ตื่นเช้าขึ้นมาถ้ามันยิ้มไม่เป็นแล้วดุนขึ้นไปนิดนึงแล้วก็หันไปเจอคนที่เราอยู่ด้วยแล้วยิ้มให้กัน ก่อนออกจากบ้านก็ไหว้กันก่อนเพราะว่าเราไม่ทราบว่าออกไปแล้วจะได้กลับมาเจอกันอีกหรือเปล่า กลางคืนก่อนนอนก็ไหว้กันอีกครั้งหนึ่ง ให้พรกัน เพราะว่าเวลานอนเนี่ยเราไม่สามารถทราบได้เลยว่าเมื่อเข้านอนแล้วพรุ่งนี้กับชาติหน้า อะไรจะมาถึงก่อน หรือว่าทราบ ไม่ทราบการนอนคือการเดินทางอาจจะเป็นการเดินทางระยะสั้นหรือระยะยาว ถ้าเดินทางสั้นๆก็ ปกตินี่ เขานอนกันคืนละกี่ชั่วโมง มันมีสูตรนะมันมีสูตรแล้วแต่ นักปราชญ์นี่เขานอนกี่ชั่วโมงทราบไหม อ้าวเดี๋ยวใครอยากได้สูตรก็พนมมือว่าตามกันแล้วกันเผื่อจะเอาไปแนะนำผู้อื่นบ้าง อยากจะเป็นเศรษฐีหรืออยากจะเป็นนักปราชญ์หรืออยากจะเป็นอะไรเลือกเอาว่าตาม นักปราชญ์นอน4เศรษฐีนอน6ยาจกนอน8แควดนอน24รู้จักแควดไหม มันเป็นสัตว์สองชนิดผสมกันถ้าม้าผสมกับลาเนี่ยออกลูกมาเป็น ล่ออันนี้ควายกับแรด วันวันหนึ่งไม่คิดจะทำงานเลย เพราะว่าไปวัดแล้วได้พรมาหลวงพ่อบอกว่าหลับให้ได้เงินหมื่นตื่นให้ได้เงินแสนเดินแกว่งแขนให้ได้เงินล้าน มันก็เลยเอาหลับเป็นเงินหมื่นนี่แหละนอนกินบ้านกินเมืองกันนะ ตกลงว่าวิธีการ เวลาจะนอนไหว้กันก่อนนอนเปรียบเสมือนการเดินทางถ้าเดินทางระยะสั้นก็อาจจะ4ชั่วโมง6ชั่วโมงหรือ8ชั่วโมง แต่ถ้าเดินทางระยะยาวพอนอนปั๊บตื่นขึ้นมาอีกทีหนึ่ง เอ๊ะ ทำไมเรามาอยู่ในน้ำแล้วน้ำทำไมมันร้อนขนาดนี้เอ้าแล้วมีกระทะทองแดงด้วย ไปหรือยัง ไปแล้วนั่นไปแล้ว ในเมื่อเวลานอนเราไม่ทราบว่าจะได้ตื่นหรือไม่ตื่นการนอนคือการเดินทางคนเดินทางควรจะเตรียมเสบียงไหม ควรจะเตรียมเสบียง วิธีการถ้าจะเดินทางให้ปลอดภัย ไม่ตกลงไปในอบายภูมิทั้งสี่อบายภูมิทั้งสี่มีอะไรบ้าง นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเราจะพ้นจากอบายภูมิทั้งสี่ได้ก็ต่อเมื่อมีศีลห้าบริสุทธิ์ หรือว่าสามารถที่จะละจากสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลพปรมาสตรงนั้น เอาง่ายๆก่อนศีลห้าบริสุทธิ์สามารถปิดประตูอบายภูมิได้ศีลห้ารักษาไม่ยาก ประกาศโปรดทราบมีศีลให้ขาด ดีกว่าไม่มีศีลจะขาดมีศีลให้ขาดดีกว่าไม่มีศีลจะขาดเพราะฉะนั้นสมาทานไปเถอะ เมื่อกี้รับไปแล้ว5ข้อเดี๋ยวออกไปเจอคนที่เหม็นหน้าหลุดไปข้อหนึ่งยังเหลืออีก4เหลืออีก4กลับยังไม่ทันถึงบ้านเลย เพื่อนชวนไปเอาหายไปอีกข้อหนึ่งเหลือ3ก่อนนอนสมาทานใหม่5ข้อเป็นเสบียงป้องกันตัวเป็นเหมือน ห่วงยางที่จะประคองตัวเองไม่ให้ตกไปในอบายภูมิเป็นเหมือนร่มชูชีพนะ มันจะไม่มีปัญหาพอสมาทานเสร็จเรียบร้อยปั๊บ สับคัดเอาเลยพอละ แล้วก็พัก ถ้าเกิดคืนนี้นอนแล้วตื่นขึ้นมาเจอคนมีเขาอยู่บนหัวถือคาถาด้วย แล้วถามบอกว่าตอนมีชีวิตอยู่ทำความดีอะไรไว้บ้างบอกเขาเลยบอกว่า มีศีลห้าถ้าไม่เชื่อก็ไปที่อาคาร CP Tower สีลมดู นะไปถามดูได้เลยถามอาจารย์ประสงค์ดูก็ได้วันนี้รับจากท่านมาแล้ว แสดงว่าคืนนี้ไปเลยใช่ไหมเนี่ย พอบอกว่ามีศีลห้าปั๊บท่านพญายมจะบอกเลยว่านรกไม่ต้อนรับผู้มีศีลห้าว่าแล้วท่านก็ปิดประตูปึ้มใส่หน้าเรา ตกลงคืนนี้ก่อนนอน สมาทานแล้วก็หลับเลยพอตื่นขึ้นมายังครบไหม ครบจ้ะประคองไปเรื่อยๆก่อนออกจากบ้านสมาทานอีกครั้งหนึ่งสมาทานเพื่ออะไร คนที่มีศีลห้าออกไปจะไม่เบียดเบียนใครจ้ะ อาตมาประทับใจท่านอาจารย์พุทธทาส ท่านบอกว่าถ้าศีลห้ารักษาไม่ได้เนี่ยไม่เป็นไรให้รักษาศีลข้อเดียว โอ้โหศีลข้อเดียวที่น่าจะรักษา มันน่าจะรักษาข้อไหน
ธรรมบรรยายจากพระอาจารย์ประสงค์ ปริปุณโณ อดีตเจ้าอาวาสวัดป่าชิคาโก